ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อขนมนะ ไม่แน่ใจว่ามันคือขนมกัมพูชาหรือขนมพม่านะทุกคน เราจะซื้อไปรีวิว แล้วก็ไปอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่นะคะได้มาแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า รสชาติขนมจะเป็นยังไงก็ตามไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วดูเหงื่อ <laughs> ล่าสุดเข้าไปซื้อขนมหรือว่าเข้าไปอาบน้ำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาชิมขนมจากประเทศพม่าหรือว่าประเทศ Myanmar นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้ซื้อมาประมาณ ห้า อย่างนะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะอร่อยหรือว่าแย่นะคะ นี่เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ น้องหมา อ้าว โอเคไปดูกันเลยดีกว่าว่า ห้า อย่างนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะเริ่มชิมนะคะ เราก็จะทำตัวให้กลมกลืนกับคนประเทศพม่านะคะ เราเห็นว่าแบบคนพม่าเขาชอบทาแป้งที่หน้าปะมันเหมือนแบบดินสอพองเหรอ หรือเขาเรียกว่าอะไรทานาคาอะไรสักอย่างปะ แบบคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาทาเพื่อแบบว่าทำให้ผิวหน้าดีหรือว่าแบบทาเพื่อให้มันเย็นเหมือนเวลาคนไทยทาดินสอพองนะ เดี๋ยวเราจะลองมาลองกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีธนาคารนะคะ เราก็เลยจะ ใช้แป้งผสมน้ำนะคะ แบบว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันไหม <laughs> ซึ่งแป้งของเรานั้น เราก็ขโมยมาจากแม่บ้านอีกทีหนึ่ง อย่างนี้เหรอทาหน้า ได้ปะ <laughs> เตรียมตัวไปเล่นสงกรานต์แล้วนะ เอ้ย เริ่มเลอะเทอะแล้วอะ ได้อยู่ปะ <laughs> บอกเลยว่า อย่าหาทำนะคะ เอื้อ เห็นไหมอะ มันดูไม่ติดเลยอะ เพื่อ รู้สึกแบบมันเริ่มไม่น่ารักแหละ มันดูแบบว่าเลอะเทอะอะไรอย่างงี้ อ่า ได้อยู่ปะ <laughs> บอกเลยว่าชิมขนมอย่างเดียวก็จบแล้ว อย่าหาทำ mission นี้ไม่สำเร็จนะคะ กับการที่ทาแป้งตามคนพม่านะคะ ข้ามไปที่ประเด็นกินขนมเลยดีกว่า โอเค มาที่อย่างแรกเลยดีกว่านะคะ นี่ มันเขียนว่า black cookies better living healthy food เอ๊ะ คุกกี้นี่เป็น healthy food เหรอ ถ้าเขาว่า healthy เราก็ว่างั้นค่ะ <laughs> อันนี้มันเหมือนโอริโอเลยอะทุกคนว่าไหม เนี่ย มาข้างในก็จะเป็นเหมือนแพ็กเกจข้างนอกเลยนะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊ก มาชิมกันเลยนะคะ เขาบอกว่าคุกกี้นี้เป็นคุกกี้ที่ healthy อ๋อ เป็นคุกกี้สามชั้นเหรอ ทุกคนมันหนามากเลยอะดูดิ คือเหมือนกับว่าชั้นแรก ชั้นแรกจะเป็นครีมแบบสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ส่วนชั้นต่อไปก็คือฉันรักเธอนะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ชั้นต่อไปก็จะเป็นสีขาวเหมือนโอริโอเลยนะทุกคน แต่ว่าแบบครีมให้น้อยมากอะแบบครีมแบบติดลิดมากอะถ้าเกิดใครชอบกินครีมก็น่าจะเสียใจ เพราะว่าเขาให้มาน้อยนะคะ คือเราต้องกินสาม สามชั้นอย่างนี้พร้อมกันเลยใช่ไหมอืม ผ่านนะทุกคน เกินคาดเต็มสิบให้แปด รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่า healthy เพราะว่าข้างในคือครีมน้อยไง มันเลย healthy เกี่ยวปะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวแบรนด์เขามาแบบว่า <laughs> ฟ้องร้องอะไรอย่างงี้ <laughs> นี่นะคะ อันต่อไปก็คือ banana banana เราก็อ่านไม่ออกแล้ว ถ้าเกิดว่าใครสามารถอ่านภาษาพม่าออกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าทางเรานั้นไม่สามารถอ่านออกได้จริงๆนะคะ มาชิมกันเลยดีกว่า เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แต่ชอบความปานีตของเขานะ ทุกคนดูดิ คือแบบว่า มีลายอ่ะ มีลายแบบหัวใจเขียนว่าซาเคิงเหรอ เป็นกลิ่นกล้วยแบบบางเบาเบามากอ่ะ ต้องแบบสูดเข้าไปแบบสุดไรสุดอย่างเงี้ย โอเค กินแล้ว เหมือนแครกเกอร์หรือคุกกี้รสกล้วยก็อร่อยดีนะทุกคน กินกับกาแฟตอนเช้าก็น่าจะ work นะ อืม ผ่าน ให้สักห้าแล้วกัน เพราะว่ากลิ่นกล้วยคือเบาไปหน่อย คืออีกนิดนึงก็คือจะไม่ได้รสชาติกล้วยแล้ว จะเหมือนเป็นแครกเกอร์ธรรมดา โอเค มาอันต่อไปเลยดีกว่านะทุกคน อันนี้อ่ะเราไม่ได้ซื้อหรอก คือเขาแถมมา Milk Strawberry Cookie นะคะ นี่นะคะ เราก็อ่านไม่ออกตามเคยนะคะ ภาษาพม่า นี่เป็นคนชอบกินรสสตรอเบอรี่มากๆ อ๋อ มันเป็นคุกกี้ แล้วก็สอดไส้ด้วย สอดไส้ด้วยแยมสตรอเบอรี่นะคะ อย่างนี้ จริง ชอบอ่ะ ชอบความประณีตอ่ะ คือถ้าแบบเป็นของไทยส่วนมากมันก็จะเป็นเรียบๆใช่ป่ะ แบบว่าไม่ค่อยมีความประณีตในการแบบว่ามีลงมีลายอะไรอย่างนี้ ข้างในก็คือ ครีมน้อยมากเลยนะคะ อันนี้ให้สิบเต็มเลย ครีมข้างในเนี่ยเหมือนแบบป๊อกกี้เลยอะทุกคน เหมือนเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ในแบบขนมป๊อกกี้อะไรอย่างเงี้ย สุดยอด ผ่านไปเลย สิบเต็ม สิบเต็ม นี่นะคะ ก็คือ ลีจีครีมคุกกี้นะคะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ ดูดิ มีความประณีตสวยงามแบบนี้ ติง ข้างในก็จะเป็นไส้ครีม รสลิ้นจี่แหละ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้จะเรียกว่าไส้ได้หรือเปล่า เพราะแทบไม่เห็นไส้เลยนะทุกคน ดูดิ เหมาะกับคนที่ชอบกินแบบว่าแป้งหนาไส้บางอะไรอย่างนี้ คือรู้สึกว่าเหมือนกินขนมรสหวานปกติเลยอะรู้สึกว่ากลิ่นลิ้นจี่บางเบามาก เบากว่ากลิ่นกล้วยอีกอะเรารู้สึกว่าสตรอเบอรี่เมื่อกี้อันเนี้ย สตรอเบอรี่อันเนี้ยคือแบบ the best ครีมข้างในมันน้อยด้วยหรือเปล่า มันเลยทำให้กลิ่นลิ้นจี่ไม่ออกมาเลยนะคะ อันนี้นี้เอาไปแค่สี่แล้วกันนะคะ หักที่ไม่มีกลิ่นลิ้นจี่นะคะ อาจจะมีแต่ว่าเบาเบาเบาแบบว่าเบาเบาอย่างนี้เลยอะ <laughs> ต่อไปนะคะ เขาก็แถมมาอีกเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ คุกกี้รสทุเรียนนะคะ เฮ้ย คือเราเป็นคนไม่กินทุเรียนอะทุกคน เราจะรอดไหม คือเรากินแต่ทุเรียนทอดอะ แต่ถ้าทุเรียนจริงๆก็คือไม่กินเลยอะ โอ้โห <laughs> กลิ่นแบบว่า แม่ช่วยหนูด้วย กลิ่นแรงมากเลยอะ กลิ่นแบบว่า strong อย่างเงี้ยเลยอะ <laughs> ขอ ขอไม่ชิมละกันนะ เอาเป็นว่าคือจากกลิ่นแล้วก็คงจะแบบว่า อร่อยอะ ถ้าเกิดคนชอบทุเรียนอะ อันนี้ Asiasia ขอผ่านนะคะ เพราะว่า ไม่ไหวจริงๆ ตอนแรกนึกว่าจะกลิ่นเบาๆอะไรเงี้ย แต่ไม่เบาเลยนะคะ อันนี้ ชาวต่างชาติชาวจีนน่าจะชอบนะคะ อันนี้มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นคือ ถั่ว Peanut Crisp Candy นะคะ ข้างในเนี้ยมันมีหลายสีมากเลยอะทุกคนแบบมีสีเขียว สีน้ำเงิน สี เอ่อทองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละสีข้างในเนี่ยมีรสชาติที่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้น่าจะปลอดภัยนะ คงไม่มีอะไรไม่ปลอดภัยเท่าทุเรียนแล้วอะ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แท้เด เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีสีอะไรบ้าง มีสีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว สีแดง นี่สีทอง ห้าสี เดี๋ยวเรามาลองดีกว่าว่าแต่ละสีเนี่ยรสชาติมันจะต่างกันไหม เราจะเริ่มจากสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน นี่สีน้ำเงิน นี่นะคะทุกคนข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนเป็นขนมน้องถั่ว แล้วก็มีอะไรไม่รู้เคลือบอยู่ข้างนอกนะคะ เหมือนแบบว่ากินขนมตุ๊บตับปะ ไม่แน่ใจ อร่อย ถ้าเกิดว่าใครชอบกินถั่วหรือชอบกินขนมตุ๊บตับก็คืออันนี้ สุดยอด อันนี้ให้สิบเต็มสิบเลย สีต่อไปเลยดีกว่า เป็นสีเขียว นี่สีเขียว ถ้าเกิดอันนี้ข้างในเป็นเหมือนกันแล้วว่าทุกสีก็คงเหมือนกัน เออใช่แล้วว่ามันต่างกันแค่สีอะ เนี่ยพอข้างในเหมือนกันเลย อืม แล้วว่ามันเหมือนกันนะ แต่ว่า ต่างกันแค่สีแพ็กเกจเฉยๆทำให้มันมีความแบบว่าน่ารักกรุบกริบ เฮ้ยทุกคนอันนี้อร่อยมากเลยอะแบบหยุดกินไม่ได้อะ คือเป็นลูกอมฟันผุอะแบบว่า <laughs> ถ้ากินแล้วแปรงฟันไม่สะอาดก็คือฟันผุร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะทุกคน เวลาอัปโหลดคลิปใหม่มันจะได้เด้งเตือนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ